สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ชุมชนคนเลี้ยงหมูทุกท่านครับ คือเก่าครับมื้อนี้อยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมู ฟาร์มนายบอย Newton อยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มีโอกาสยามมื้อเช้าฝนตกนะครับพี่น้องตากข้าวกับพ่อนได้แห้งบ่ทันได้เก็บอยู่นะครับ ฝนตกลงมาก่อนนะครับ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับพี่น้อง เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับก็แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์ครับ มื้อนี้ครับ คือเก่าครับ จะมาเว้ากับพี่กับน้องยามมื้อเช้ามื้อนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งคอกก่อนครับ คอกสุกรของผมนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นคอก เริ่มแรกที่ผม คิดจะเลี้ยงสุกรนะครับก็เลยสร้างคอกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นคอกไม้ทั้งหมดนะครับใส่วัสดุเป็นไม้นะครับ เสาเริ่มแรกก็ใส่ไม้ยูคาเฮ็ด ครับไม้ยูคาลิตัส ใส่ต้นใหญ่ๆแน่นะครับ แล้วก็ ผนังคอก ก็เอาไม้ยูคาลำน้อยๆนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมาเฮ็ด ริ้วนะครับ เห็นบ่ครับก็ยังเหลือ ร่องรอยของไม้ยูคาเก่าๆที่ผม นำมาเฮ็ดคอกสุกรอยู่นะครับ ทั้งหมดจะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้นะครับพี่น้อง เลี้ยงเรื่อยมาก็เริ่ม นะครับไม้ก็เริ่มผุพังเพราะว่าไม้ยูคาถึกน้ำก็เริ่มที่จะผุนะครับ กระเทิง หมูที่เราเลี้ยงอยู่มันก็ ดันกระดุด หักออกไปแน่นะครับ ก็ได้ซ่อมแซมหาวัสดุไม้นะครับไม้เป็นแผ่นมาที่นี่นะครับ ได้ไม้เป็นแผ่นมาจากหม่องนั้นหม่องนี้แน่ก็เอามาซ่อมมาแซมตีเข้าไปนะครับเปลี่ยนไปน้ำแน่นะครับ ก็เลยเกิดเป็นคอกสุกรจังที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ บางหม่องก็หักกะผุกะร่อนไปแน่นะครับโครงหลังคาปวกก็กินแน่นะครับสังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่านะครับ ก็มีหม่องผุหม่องหัวแน่นะครับ ก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพคอกนี้ผม เฮ็ดมาใส่งานมาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับพี่น้อง 6-7 ปีแล้ว นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับพื้นก็เป็นพื้นคอนกรีต ก็ซ่อมแซมไปตามโอกาสและสภาพนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สิ่งที่จะมาเว้าให้พี่ให้น้องมื้อนี้นะครับก็ บ่มีหยังครับ บ่มีหยัง ก็มีแนวผมก็มีแนวคิดว่าอยากจะปรับปรุงคอกสุกรของผมนะครับ อยากจะปรับปรุงสู่คอกสุกรของผมนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อยากจะเฮ็ดคอกสุกร ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถูกสุขลักษณะนะครับ ถูกสุขลักษณะที่ดีนะครับ สามารถเก็บกวาดทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับ คอกที่ผมใส่งานอยู่ปัจจุบันนะครับพี่น้อง เป็นคอก ปล่อยให้สุกรเดินนะครับ เป็นคอกกว้างพอสมควรนะครับ เวลาเขาขับถ่ายนะครับ ขับถ่ายลงพื้นนะครับ ขับถ่ายลงพื้นลักษณะจั่งซี้นะครับ ก็ การขับถ่ายของเขานะครับก็ขับถ่ายไปเรื่อยนะครับเฮ็ดให้มี มูลสุกร อยู่นำพื้น ไปทุก จุดทุกหม่องของพื้นคอกนะครับก็การเก็บกวาดก็ต้องหมั่นตักออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ทุกมื้อนะครับ แนวคิดที่2ครับ ผมอยากปรับปรุงคอกสุกร คอกนี้แหละครับพี่น้อง ความยาวก็ประมาณสัก30เมตรได้นะครับ ผมอยากปรับปรุงคอกสุกรของผมนะครับ ให้สามารถเลี้ยงแม่พันธุ์สุกร ได้จำนวนหลายขึ้นนะครับ แล้วก็ อยากจะเฮ็ด คอกคลอดสำหรับแม่สุกรที่จะคลอดลูกนะครับ สัก 2-3 คอกนะครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะคิดว่า คันเฮา เฮ็ดคอกคลอดให้แม่สุกร เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เวลาเขาคลอดลูกออกมานะครับ ลูกเขาก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผู้เลี้ยงก็จะสามารถจัดการคอก เก็บกวาดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งที่จะนำมาปรับปรุงคอกของผมนะครับ ก็คงต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการนะครับ จากเดิมที่ใช้ไม้นะครับ กั้นเป็นคอกเป็นแผงลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คงต้องนำวัสดุที่มัน คงทนถาวรขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเหล็กนะครับ เหล็กแป๊บประปาหรือว่าเหล็กกันว่าในนะครับ พี่น้อง มาเฮ็ดเป็นแผงกั้นเป็นคอกเป็นคอก ที่ ทุกท่านหรือหลายคนหรือทางการเขาเรียกว่าซ่องยืนนะครับ ก็จะเฮ็ดซ่องตับนะครับซ่องตับซ่องยืนนะครับ ก็จะเฮ็ดซ่องตับ เป็นแผงกันมาตรทางพุ่นล่ะครับใกล้ๆนะครับ ให้มันได้สัก15แม่15โตนะครับ พี่น้อง ซึ่ง <coughs> ซ่องแผงตับซ่องตับซ่องยืนตรงนี้นะครับ ถ้าเฮาไปซื้อนะครับตอนเฮาไปซื้อ กับ ห้างร้านที่เขา ผลิตจำหน่ายนะครับผมเคยลองไปสอบถามมานะครับ ก็แผงหนึ่ง ราคาต่ำสุดตอนนี้นะครับณขณะนี้ตอนที่ผมไปถามนะครับประมาณ 1,600 ต่อแผงนะครับ ได้แต่แผงนะครับ1แผงนะครับ1แผงกับประตูหลังนะครับ 1,600 บาทอันนี้เป็นเหล็กบางนะครับเหล็กคาดเหลืองนะครับเหล็กแป๊บประปากันว่าในนี่แหละคาดเหลืองนะครับ 1,600 บาทนะครับ ขันเฮ้า จะเฮ็ด กงโยกงยืนกงตับใส่สามารถเลี้ยงแม่สุกรได้สัก15โตว เฮาก็ต้องใส่แผง 16 แผงนะครับก็ลองคำนวณเบิ่งว่า นะครับ10แผงกับ 16,000 เนาะพี่น้อง <laughs> อีก6แผง6 6 36นะครับ 9,000 กับ 19,000 20,000 นะครับ 20,000 ตัวนี้ยังบ่ทันได้เสร็จสรรพเด้ครับ ต้องมี เหล็กล่าวยึดอีกนะครับจักท่อน นะครับ 4-5 ท่อนหรือหลายกว่านั้น ต้องมีรางอาหารอีกนะครับ ต้องมีจุบน้ำอีก ต่อท่อน้ำอีกนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ คันผมจะเฮ็ดกรงตับ ให้สามารถเลี้ยงสุกรได้15ตัวผมต้องลงทุนอีกอย่างหน่อย 30,000 บาทนะครับ เป็นอย่างหน่อยนะครับ ราคาที่ผมคิดคำนวณคร่าวๆนะครับ เป็น วัสดุเหล็กแป๊บประปาคาดเหลืองนะครับซึ่ง คาดเหลืองเนี่ย ก็บ่รู้ว่า4หุ่นหรือ6หุ่นนะครับ1ทับ1ทับ1ทับเท่าไหร่อ่ะ1ทับ4หรือ3ทับ4อ่ะวิธีเขาเลือกเรียกนะครับ แต่คันเขาเลือกใส่เหล็กหนาขึ้นไปอีกนะครับคาดน้ำเงินนะครับ ราคาก็สิสูงขึ้นไปเป็น 1,800 ครับ นะครับ 1,800 นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เลี้ยงสุกรมาโดนนะครับ เห็นสภาพคอกเจ้าของแล้วก็อยากปรับปรุงนะครับ อยากปรับปรุงหนึ่งให้ถูกสุขลักษณะนะครับให้ดูดี มีราสีในคอกนะครับให้มันงามๆให้เรียบร้อยให้สามารถจัดการฟาร์มได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็ให้สามารถเลี้ยงสุกรได้จำนวนหลายตัวขึ้นในพื้นที่ที่เฮามีอยู่นะครับ จัดการคอกให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับแต่เฮาก็ต้อง ทำใจที่จะต้องยอมลงทุนจักหน่อยนะครับ ก็เป็นแนวคิดเป็นแผน นะครับเป็นแผนที่คิดไว้อยากจะเฮ็ดนะครับ อยากจะเฮ็ด ในวันข้างหน้านะครับแต่ก็คิดว่าบ่โดนหรอกครับพี่น้อง มีโอกาสมีเวลาก็จะได้ลงมือเฮ็ดนะครับก็เป็นแนวคิด ริเริ่มที่อยากจะเฮ็ด นะครับ แนวคิดที่อยากจะเริ่มที่อยากจะเฮ็ด เอาละครับ อันนี้มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังหลายก็อยากมาเว้ากับพี่กับน้องนะครับ ว่าผมเองก็เลี้ยงสุกร มาโดนนะครับแรกที่ เริ่มแรกของการเลี้ยงสุกรก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงสุกรโดยตรงหรอกครับพี่น้อง ก็ จับผิดจับถูก ทดลอง เฮ็ดเกี่ยวกับด้านเกษตรนี่แหละครับเริ่มแรกตั้งแต่เรื่องของการปลูกบักนาววงบอนะครับช่วงนั้นกำลังฮิตกันเลย นะครับ ลงทุนซื้อวงบอซื้อกิ่งพันธุ์มะนาวมาเฮ็ดระบบน้ำเจาะบาดาลโอ้ลงทุนไปหลายนะครับ หลายแสน ก็บ่ประสบความสำเร็จครับ สู้ยาสู้หยังบ่ได้นะครับก็ปล่อยไปนะครับ ปลูกบักนาวเสร็จก็ คิด ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยก็มีนะครับ ก็ซื้อท่อนพันธุ์กล้วยมาปลูกนะครับก็บ่ประสบความสำเร็จปานใดนะครับแต่ก็ได้อยู่ นะครับได้ตามอัตภาพ <laughs> นะครับขายใบขายหมากนะครับตายพ่ายไปแน่นะครับ ต่อมาก็คิดไปอีกนะครับเพราะว่า ผมเองมีงานประจำเนาะครับเฮ็ดงานประจำนะครับจันทร์ฮอดศุกร์นะครับจันทร์ฮอดศุกร์เฮ็ดงานประจำมีเวลายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ อยากจะหาอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็ เฮามีพื้นที่อยู่ เป็นคูสานะครับ แต่ก่อนพื้นที่โดยรอบตรงนี้เป็นป่ายูคาเด้ครับพี่น้องแปลงผักตรงนี้ก็เป็นป่ายูคา นะครับตอนนี้รื้อออกแล้วนะครับ ตรงที่คอกสุกรอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคูหนองสานะครับจะสังเกตเห็นว่าข้างหลังนะครับก็เป็นหนองสานะครับประมาณสักไร่สองไร่นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคูสามันก็ใหญ่อยู่นะครับ เอารถไถมาดันคูสาให้เรียบๆเฮาเฮ็ดคอกสุกรเลี้ยงซะเป็นหยังนะครับ ก็เลยเกิดแนวคิดตอนนั้นว่า เลี้ยงสุกรนะครับเลี้ยงสุกรที่แรกก็เฮ็ดคอกขุนนะครับเลี้ยงขุนนะครับตอนนั้นราคากิโลหนึ่งสุกรขุนเนี่ยโอ้ นะครับ โลละ50-60 บาท <laughs> 50-60 บาทนะครับพี่น้องขึ้นตาสั่ง ซื้อลูกพันธุ์เขามาเลี้ยงนี่ตัวละ 1,800 ครับลูก3สายตอนนั้นอาหารนี่ยังอีก ก็จับผิดจับถูกมาเรื่อยครับขาดทุนมาเรื่อยนะครับก็แม่นว่าได้กำไรดอกครับ ก็เลย เฮาซื้อลูกมาเลี้ยงมันก็แพง ก็สั่นเฮาก็ไปซื้อแม่พันธุ์มาเพาะพันธุ์เองนะครับก็เลยลงทุนซื้อแม่พันธุ์มาแม่พันธุ์2สาย พอได้มามันก็คือว่าครับเลี้ยงใหม่ก็ยังบ่ทันรู้จัก ภาษาหยังเนาะครับเนาะบอกง่ายๆ บ่ทันได้รู้จัก แนวจะเฮ็ดแนวจะทำ วิธีการดูแลรักษากับท่านบ่ทันได้รู้นะครับจับผิดจับถูกมา เลี้ยงมาแม่แรกบ่ประสบความสำเร็จนะครับก็เป็นหลายเรื่องต่างๆนานานะครับ ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกนะครับ ซื้อมาเพิ่มอีก2แม่3แม่ ก็เลี้ยงเพื่อที่คิดว่าจะขุนลูกขายนะครับขุนเฮ็ดเป็นสุกรขุนขาย พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มีพี่มีน้องมาถาม นะครับมาถามซื้อลูกสุกร ก็เลยมีช่องทางครับ มีช่องทาง นะเพิ่นถามซื้อเฮาก็ขายนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงตอนนั้นนะครับ ก็เลยมีช่องทาง ก็เลยเกิดขึ้นก็เลยไปซื้อแม่สุกรมาอีก <coughs> แม่เลือดร้อย แม่เลือดร้อย ตามตก สั่งมา ก็แพงสักหน่อยนะครับ ประกอบกับช่วง หลังๆมาก็มีเทคโนโลยี มัน สารสนเทศต่างๆนะครับ YouTube Facebook นะครับก็ถ่ายรูปลง โพสต์เล่นไปเรื่อยนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับติดตาม ทางช่อง YouTube ของผมเรื่อยมาแล้วก็สอบถามมา ขอแบ่งขอปันไปก็เลยเกิดช่องทางในการเลี้ยงสุกรแล้วก็เฮ็ดลูกสุกรขายนะครับพี่น้องก็นี่เป็นที่ไปที่มาของฟาร์ม Boy and Newton นะครับช่องบันทึกเรื่องของหมูนี่แหละครับ ช่องบันทึกเรื่องของหมูว่า เป็นหยังคือได้เลี้ยงสุกรนะครับเลี้ยงแล้วมีช่องทางในการ จังใดทำมาหากินจังใดนะครับจนมาฮอดมื้อนี้คอกกะเสื่อมโทรมไปนะครับ ด้วยวัสดุนะครับด้วยอายุการใช้งานก็เลยมีแนวคิดอยากจะปรับปรุงคอกนะครับ จากคอกไม้เป็นคอกที่มันแน่นหนาถาวรแล้วก็ให้สามารถจัดการฟาร์มได้ดีขึ้นให้สามารถเลี้ยงสุกรได้หลายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับมาบอกมาจ่มให้พี่ให้น้องฟัง <laughs> มันเป็นความฝันนะครับมันเป็นความฝันที่อยากจะเฮ็ด นะครับอยากจะเฮ็ดอยากจะสร้างนะครับ เพื่อประกอบอาชีพที่มันสุจริต ให้ได้มีรายได้ที่ดีขึ้นเพิ่มเติมขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องย่างลงมานะครับโอ้ยทุ่งนาข้าวก็เกี่ยวแล้วล่ะครับ บางหม่องก็พันได้เกี่ยวอยู่นะครับ ฝนตกก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับตากข้าวก็เปียกผมก็เปียกคือกัน <laughs> นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นคอกที่ผม เฮ็ดขึ้นใหม่คือกันนะครับเฮ็ดมาได้ปี2ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอก อนุบาลลูกสุกรนะครับ อนุบาลลูกสุกร ตรงนี้ก็เป็นซ่องกรงตับกรงยืนนี่แหละครับ ผมเฮ็ดเองครับพี่น้องนะครับ กะเบิ่งแลดูบ่งามปานใดล่ะครับ เฮ็ดเองนะครับ เบิ่งจาก ช่องทางต่างๆ ไปเบิ่งของเพิ่นมานะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ กะมาประดิษฐ์ประดอยเฮ็ดเองนะครับ เชื่อมเอง ตัดเหล็กเอง ซื้อเหล็กมาเฮ็ดเองนะครับ คอกนี่ใส่ได้แปดแม่แปดโตนะครับ แต่กับ มีหมูใส่บ่ได้ครบจักโตดอก จักเทื่อดอกครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ สองสายนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็คือ อาชีพที่เฮายึด ประกอบมา แล้วก็ กลายเป็นวิวัฒนาการต่างๆนะครับ ที่อยากจะ เฮ็ดให้มันดีขึ้น เอาคลิปนี้ ก็ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งนะครับ ได้ฟังเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกนะฮะ ก็เป็นการอยากจะพัฒนาอาชีพเจ้าของ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เบิ่งแล้วกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหยังก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้คลิป นะครับ ให้พี่ให้น้องได้มา เว้ากัน ได้มาคุย มาแชร์ประสบการณ์ความรู้ดีๆ ร่วมกันเด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากไว้แน่ ฟาร์ม Boy and Newton ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ อยู่บ้านนา ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ